โอเคนะครับ ต่อไปก็ เราจะมาดาวน์โหลดกันเลยนะครับ พอเรา เอา URL เนี่ยวางไว้บนหัวแล้วเนี่ยฮะ ก็จะมาที่เว็บของ Microsoft นะครับ เราก็จะมาเริ่มดาวน์โหลด Windows 10 กัน อัปเกรดแบบวิธีนี้กันนะครับ วิธีการก็คือว่า ให้กดอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่าต้องรู้ก่อนว่าเวอร์ชันของเราเนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน32 หรือ 64 นะครับ อยาก ผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน64 บิตนะครับ โทษนะ เนี่ยดูเลยนะฮะ นี่นะฮะ64 บิตนะครับเนี่ยฮะ เราเป็น 64 บิต นะฮะ64 บิตนะฮะเพราะงั้นเวลาเราดาวน์โหลดตัวอัปเกรดมาก็ต้องเป็นเวอร์ชัน64 บิตเหมือนกันนะครับ นะฮะ ต้องตัวนี้ถ้าอย่าไปโหลด 32 นะโหลดมามันอัปเกรดไม่ได้นะครับต้อง 64 นะโอเค นี้เราก็กดคลิกไปเลย download to now เสร็จแล้วปุ๊บโปรแกรมมันก็จะให้เรา เซฟ ใช่ไหมฮะแล้วก็กดเซฟเราจะเซฟไว้ที่ไหนอ่ะ จริงๆกด run เลยก็ได้ไม่ต้องเซฟละกด run ไปเลย โอเคตอบ yes รอสักแป๊บนึงฮะโปรแกรมกำลังทำงานอยู่โอเคโผล่มาแล้วหน้าจอ มันก็จะ ครับ แล้วนี้มันก็ถามว่าเราต้องการที่จะอัปเดต เป็น Windows 10 เลยหรือเปล่า ต้องการก็คือกด next เลยครับ เข้าใจว่าขั้นตอนนี้มันกำลังจะดาวน์โหลด ตัว Windows 10 เนี่ยมาลงที่เครื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ย นานขั้นตอนนี้ผมว่าไปกินอะไรก่อนก็ได้ครับ ค่อนข้างน่าจะนานมากทีเดียวอยู่ นะครับ หลังจากไปทานอาหาร กันมาแล้วก็กลับมาดูต่อนะตอนนี้ก็วิ่งไปที่ 99% แล้วนะครับ ก็เกือบจะครบ100แล้ว ครับ ก็จะไฟล์ดาวน์โหลดแล้วนะ โอเค ลองเทส โอเค ให้เราเริ่มติดตั้งแล้วนะครับ แล้วก็กด accept ไปเลยนะ ต้องแวะ ต้อง เอากด accept Check for update โอเค มาแล้ว make sure ready to install มั่นใจแล้วว่าจะติดตั้งแน่นอน install Windows 10 นี่คืออะไร อ๋อ keep personal file and app personal file นี่ อันนี้แล้วแต่เรานะ ถ้าถามผมก็คือผมให้ล้างหมดเลยครับ จะได้สะอาด แต่ว่าถ้าเครื่องใครที่เป็นเครื่องแบบ เป็นเครื่องเดิม มีข้อมูลอะไรอยู่ก็กดตัวบนสุดไว้ดีที่สุดนะฮะ ของผม nothing ได้เลย next เข้ามาดู เสร็จแล้วกด install ได้เลยนะครับ install โอเค
เก็บนะเดี๋ยวลูกมา
บีบแรงมากเลยแต่เครื่องมันจะร้อนเร็วครับบีบแรง โอเค restart เครื่องแล้วครับ ตอนนี้ แล้ว restart แล้ว เริ่มติดตั้ง Windows 10 ตอนนี้ Copy อยู่นะฮะ อันนี้ Copy ไฟล์อยู่ ใน step แรกน่าจะเป็นการ Copy ไฟล์ ตอนนี้เริ่มติดตั้ง driver นะตัว driver เครื่อง 75% แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว Country Region แอปต้องเป็นภาษาอังกฤษ Home นี่เป็นไทย Home ไทย โอเค What Keyboard เป็นอังกฤษ คิดเป็น U United States ได้ไหม US ดีกว่า นี่เป็นไทยบวก7บวก7
ไปครับ
โอเค next
อ้าวเรียบร้อยแล้วนี่
next เลยฮะโอเค อะไรอะ แอปพลิเคชันก็ต้องเป็น English US ได้ไหม English อะไรลูก E English E England เดี๋ยวก่อน นี่ โอเค นี้ละ next โอเค ถึงจะผ่าน Expression Setting custom เป็นไงวะ อ๋อ Expression Setting เลยแล้วกัน
ไหนนะที่นอนอยู่ไหนอะ
skip ไปเลยนะ อันนี้ user ที่ใช้ล็อกอินเข้าเครื่องนี้นะ ผมก็ตั้งชื่อเลย
ที่นอนที่นอนอ่ะ
ตั้งชื่อแล้วผมใช้ป๊อปจ้านะฮะ
อ้าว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 
อันนี้เป็นกรณีที่เราลืมรหัสนะฮะ
นี่แม่
ใส่คำว่าอะไรก็ได้ใส่เข้าไปเลย
ทอดนี่
นะฮะ
เดี๋ยวจ้า ไอ้ยะ ไอ้ยะ
โอเค let's start เอาละโอเค ได้แล้วนะฮะ โอเค นี่มาถึงก็โชว์นี้ก่อนนะมันคืออะไร Network do you want allow อ๋อ ก็คือให้เครื่องนี้สามารถเข้ามาในเครือข่ายในบ้านของเราได้ไหม ก็ตอบ yes เลยแล้วกัน นะ Home เราเป็น Home Network โอเค ตอบ yes เลย เรามาดูเวอร์ชันกันนะฮะเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันอะไร
ไปนะ
อย่างนี้แล้วกันนะ ไป Control Panel ก่อน
แต่สี เหลืองแล้วมันก็สีอะไรนะ
Control Panel Setting ตัวนี้คือ อ๋อกด Setting แล้วก็ไปที่ System อันนี้ที่ System อันนี้นะ ที่ System อันนี้ แล้วก็ดูที่ Notify
แป๊บนึง
About
ใจเย็นแม่ทากาก
ดูที่ About โอเค จะเจอนะว่ามันคือ
กัดเยอะมาก ไม่ไหว
Windows 10 Home Single Language นะถูกต้อง แสดงว่าอัปเกรดเรียบร้อย